วันนี้ ขึ้นมา ซ่อมหลังคาครับ ที่โคกหนองป่าโนนนาใหญ่นะครับ ผมจะให้ดูความแตกต่าง ระหว่างช่างรับเหมา กับช่างฝีมือนะครับ ดูหลังคาง่ายๆเลยนะครับ เนี่ยดูช่างฝีมือนะครับ บ้านหลังเล็กเนี่ยผมให้น้องๆทำนะครับ ช่างฝีมือเวลาเขาใส่ ใส่น็อต หัวหลังคานะครับ นี่ฮะ ลูกยางทุกดอกเนี่ยจะอยู่ ตรงกลางเลยนะครับเนี่ย เนี่ย เป็นลูกยางเล็กนะฮะ เนี่ยอยู่ตรงกลางเลยนะครับเนี่ยลูกยางจะอยู่สนิทเลยนะครับ แต่ทีนี้มาดูช่างรับเหมาครับ นี่ดูฮะลูกยาง ก็จะ ออกซ้ายออกขวานะครับ แล้วก็เกิดปัญหาการรั่วเนาะ นี่ดูง่ายๆครับ วันนี้ผมต้องขึ้นมาซ่อมหลังคา ถ้าอยู่อย่างนี้ก็ดีฮะ อยู่อย่างนี้ก็ดี แต่ถ้ามาลักษณะนี้นะครับเนี่ย ปัญหารั่วก็จะตามมาแล้วเนี่ย เนี่ย ก็จะตามมาแล้ว นะครับเนี่ยดูนะ ก็แก้ไขกันไปครับ นี่บรรยากาศ โคกหนองป่าโนนนาใหญ่มุมสูงนะครับ ซ่อมหลังคาครับ ก็ใช้นี่แหละฮะ เพิ่งซื้อมาลองดูนะครับจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะครับ ลองดูก่อนนะครับเนี่ยปิดรูรั่วนะครับ แก้ไขเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอดูผลนะครับ เก็บเป็นหัวไปนะครับ จะได้ไม่เปลืองวัสดุ